ย้อนกลับไปราว 20 ปีก่อน หญิงสกุลเหลียวคนหนึ่งจากเมืองซินจูประเทศไต้หวัน ได้สร้างความตกใจให้กับผู้คนต่างประเทศ เมื่อเธอเป็นผู้จ้างวานคนร้าย ให้ฆ่าสามีของตนเอง และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่มันเป็นการลงมือถึง 7 ครั้ง กว่าที่สามีของเธอจะเสียชีวิตลงจริงๆ ซึ่งคดีนี้เป็นคดีจ้างวานฆ่าที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไต้หวันคดีหนึ่ง โดยมีการวางแผนใช้วิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดฉากอุบัติเหตุ การวางเพลิง รวมไปถึงการฉีดพิษเพื่อฆ่าสามีของตัวเองให้ตาย แต่ทว่าเขาก็สามารถรอดชีวิตมาได้ถึง 6 ครั้ง แต่แล้วกลับต้องมาจบชีวิตลงในครั้งที่ 7 เพราะอะไร ทำไมนางเหลียวจึงต้องการกำจัดสามีของตนเองไปให้พ้นๆ คดีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 9 ธันวาคม ปี 1999 เมื่อพ่อลูกคู่หนึ่งได้ไปตกปลาที่สะพานแห่งหนึ่งในเขตเมืองซินจู แต่แล้วทั้งคู่ก็เจอกับเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อพบร่างที่ถูกเผาจนไหม้เกรียมอยู่ที่ใต้สะพาน เมื่อตั้งสติได้จึงรีบเข้าแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที จากการตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุพบว่าร่างนั้นเป็นของนายหลินหนาน จึงได้แจ้งกับทางครอบครัวของเขาเพื่อให้มาดูศพ เมื่อภรรยาของนายหลินทราบข่าว จึงได้รีบรุดมายังที่เกิดเหตุ และทันทีที่เห็นสภาพศพที่ถูกเผาไหม้ดำจนเป็นตอตะโกแทบจะจำไม่ได้ เธอก็ระบุได้ทันทีว่านั่นคือสามีของเธอเอง จุดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดความสงสัย แต่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ แล้วจับตาดูนางเหลียวเงียบๆ จากการสืบสวนในเวลาต่อมา ก็พบข้อมูลที่น่าสะพรึง โดยราว 4 เดือนก่อนหน้าที่นายหลินจะเสียชีวิต เขาประสบอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง และแต่ละครั้งก็ได้ฝากรอยแผลเป็นไว้บนร่างกาย ซึ่งหลานชายและคนในครอบครัวไม่เคยคาดคิดเลยว่า การบาดเจ็บในแต่ละครั้งนั้น มันมาจากการจ้างวานของภรรยานายหลินเอง เมื่อสืบลึกลงไปทำให้ทราบว่าที่ผ่านมานายหลินและนางเหลียวภรรยา มีปัญหาระหองระแหงกันอย่างหนัก โดยนายหลินได้เปิดร้านสแน็คบาร์หรือประมาณร้านคาราโอเกะ ซึ่งครอบครัวนี้จัดได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะครอบครัวหนึ่ง นางเหลียวได้ให้การว่าสามีเป็นคนชอบดื่ม และมักจะอาละวาดหาเรื่องกับเธอเป็นประจำทุกครั้งที่ดื่มจนเมา ทำให้มีปัญหาไม่ลงรอยกันเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่มีปากเสียงกัน นายหลินได้ออกปากว่าจะยกที่ดินมูลค่า 30 ล้านหยวนให้กับหลานชายของเขา ส่วนเธอและลูกสาวอีก2 คนจะไม่ได้อะไรทั้งสิ้น เมื่อได้ยินดังนั้น ความอดทนก็มาถึงขีดสุด เพราะที่ผ่านมาได้ช่วยกันทำมาหากินสร้างฐานะมาตลอดหลายปี แต่ความพยายามของเธอกลับมีค่าเท่ากับศูนย์ในสายตาของสามี และเมื่อยิ่งนึกถึงหลานชายสามีที่อยู่ดีๆก็จะได้ครอบครองสมบัติที่เธอช่วยสร้างมากับมือก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกแค้นในอกจนแทบจะระเบิด หลังจากถูกเค้นสอบปากคำจากเจ้าหน้าที่อย่างหนักทำให้ในที่สุดนางเหลียวก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของสามี โดยเธอเล่าว่าหลังจากที่คิดใคร่ครวญอยู่หลายวันก็ได้คำตอบว่า คงจะมีแต่ความตายเท่านั้นที่จะหยุดสามีไม่ให้โอนที่ดินไปให้กับหลานชาย คิดได้ดังนั้นเธอจึงได้ติดต่อหาคนที่จะมารับหน้าที่ลงมือให้แผนการนี้สำเร็จตามที่ตั้งใจ โดยนางเหลียวได้ติดต่อให้สองพี่น้องสกุลซูและชายฉกรรจ์อีก4คนให้ลงมือสร้างสถานการณ์เพื่อทำให้สามีของเธอเสียชีวิต ในตอนแรกแผนการถูกวางไว้อย่างรอบคอบแต่ทว่าสิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือ นายหลินเป็นมนุษย์กระดูกเหล็กฆ่าไม่ตาย ทำให้พวกเขาจะต้องเหนื่อยลงมือในอีก6ครั้งต่อมา การลงมือครั้งแรก แผนการก็คือนางเหลียวจะทำทีขอให้นายหลินสามีมารับ โดยอ้างว่าเกิดอุบัติเหตุมอไซค์ล้ม นายหลินซึ่งไม่ได้มีความระแวงสงสัยใดๆก็ได้รีบออกไปรับภรรยาตามที่เธอบอก แต่ในระหว่างทางเขาก็เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนเสียเอง แต่โชคดีที่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัส แต่มันก็ทำให้เขาเกิดบาดแผลฉกรรจ์ตามร่างกายหลายแห่งเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าตัวเองจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังคิดเป็นห่วงภรรยา โดยเขาได้ขอร้องให้คนที่ขับรถชนซึ่งเป็นทีมสังหารของภรรยาให้ช่วยไปรับภรรยาแทนเพราะเธอเกิดอุบัติเหตุและกำลังรอให้เขาไปรับ พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องแจ้งเหตุเรื่องรถชนกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก ความเป็นห่วงของสามีหาได้ทำให้นางเหลียวเกิดความซาบซึ้งใจไม่เพราะนางยังคงแน่วแน่อยู่กับการวางแผนฆ่าสามีด้วยการเตรียมลงมืออีกเป็นครั้งที่สอง การลงมือในครั้งที่สอง1 เดือนต่อมานางเหลียวก็วางแผนจัดฉากให้เขาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์อีกครั้ง แต่คราวนี้บุญรักษาทำให้นายหลินได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ครั้งนี้นางเหลียวรู้สึกหงุดหงิดกับทีมสังหารมากเพราะแทนที่สามีของเธอจะเสียชีวิต แต่กลับแค่ฟกช้ำดำเขียวตามร่างกายเท่านั้น การลงมือในครั้งที่3ในครั้งนี้นางเหลียวเกรงว่าถ้าจัดฉากอุบัติเหตุอีกจะเป็นที่สงสัย ครั้งนี้เธอต้องวางแผนให้รัดกุมมากกว่าเดิมต้องให้มันจบที่ครั้งที่3หลังจากขบคิดหาวิธีลงมืออยู่หลายวันนางเหลียวก็ทุ่มทุนสร้างด้วยการเผาบ้านตัวเองซะเลย วันเกิดเหตุเธอรอจังหวะที่สามีเมาและเผลอหลับไปด้วยความเมาจึงลงมือวางเพลิงเผาบ้านทันที อนิจจาคนเราไม่ถึงที่ตายนี่ทำยังไงก็ไม่ตาย เหลือเชื่อที่มีคนรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทันทีที่เห็นเปลวไฟกำลังลุกไหม้อยู่ภายในบ้านของทั้งคู่ เจ้าหน้าที่ก็รีบบึ่งรถมาระงับเหตุได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก่อนที่มันจะลุกไหม้ไปทั่วทั้งหลัง ผลจากไฟไหม้ในครั้งนี้ทำให้นายหลินได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อเท้า เมื่อเห็นสามีรอดชีวิตมาถึง3ครั้ง3คา นางเหลียวก็เริ่มจะหงุดหงิดที่อะไรๆจะดูเป็นใจให้สามีรอดมาได้ทุกครั้ง แต่คนอย่างเธอไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ การลงมือในครั้งที่ 4 คราวนี้เธอตัดสินใจจะใช้วิธีที่โหดขึ้นมาอีกขั้น แต่หวังผลที่แน่นอนกว่าครั้งที่ผ่านมา โดยนางเหลียวจัดการวางยาในขวดไวน์ของสามี เพื่อให้เขาหมดสติไร้เรี่ยวแรงที่จะต่อสู้หรือขัดขืน จากนั้นก็ได้ให้คนร้ายที่ได้นัดแนะกันมาก่อนแล้ว ให้เข้ามาในบ้าน แล้วใช้มีดที่พกมาฟันเข้าที่ร่างของนายหลิน รวมไปถึงอาวุธอื่นๆรวมด้วย ใช่แล้ว แกรอดตายอีกครั้ง เพราะว่ามีคนบังเอิญมาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงรีบเข้าช่วยเหลือ และนี่ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้ว ที่มีคนมาช่วยดึงนายหลินออกมาจากประตูนรก การลงมือในครั้งที่ 5 ขณะที่นายหลินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นางเหลียวก็ยังคงเดินหน้าหาทางกำจัดสามีต่อไป โดยเธอได้ไปหาซื้อพิษงูที่รีดออกมาแล้ว จากนั้นก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลที่สามีกำลังรักษาตัว ในสภาพที่มีบาดแผลถูกมีดฟันจนเวอะหวะไปทั้งตัว ต้องพันผ้าเป็นมัมมี่ พอมาถึงนางเหลียวก็จัดการฉีดพิษงูเข้าไปที่บาดแผลของสามีตัวเอง เธอมั่นใจว่าคราวนี้นายหลินคงไม่รอดแน่ๆ แต่ผิดคาด พิษงูที่ได้มา มันถูกรีดออกมานานเกินกว่าครึ่งชั่วโมง ทำให้ประสิทธิภาพของมันลดลง ทำได้แค่เกิดบาดแผลบวมแดงเท่านั้น มาถึงตอนนี้ นายหลินเริ่มจะรู้ตัวแล้วว่า ตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ภรรยาที่นอนเคียงข้างกันทุกวันกำลังวางแผนเอาชีวิตเขาอยู่ เมื่อลองนึกย้อนไปถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ยิ่งทำให้แน่ใจว่า นี่อาจจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ที่เธอพยายามลงมือฆ่าเขาให้ตาย การลงมือในครั้งที่ 6 หลังจากที่สามีออกจากโรงพยาบาลมารักษาตัวต่อที่บ้าน นางเหลียวผู้ไม่ยอมแพ้ในการสรรหาสารพัดวิธีกำจัดสามี ก็ได้เริ่มแผนใหม่อีกครั้ง คราวนี้เธอจัดการหาแคปซูลที่มีส่วนผสมของสารกำจัดศัตรูพืชมาหลอกล่อให้สามีกิน โดยบอกว่ามันคือยาบำรุงที่ช่วยรักษาสมานแผล แต่ตอนนี้นายหลินไม่มีความไว้ใจในตัวของภรรยาตัวเองอีกแล้ว จึงได้บ่ายเบี่ยงไม่ยอมกินยาที่เธอเอามาให้ หลังจากที่เกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน นางเหลียวก็เริ่มโมโหและกลัวว่าแผนจะล่มอีก จึงได้จับยากรอกเข้าไปในปากของสามี นายหลินพยายามดิ้นรนจนสามารถหลุดพ้นมาได้ จึงได้ขับรถหนีออกมา ทั้งๆที่ร่างกายของเขายังไม่แข็งแรงดี การลงมือสำเร็จในครั้งที่ 7 นางเหลียวขับรถไล่ตามมาทันที่ใต้สะพาน จึงได้บังคับให้เขาลงจากรถ แล้วใช้น้ำมันเบนซินราดลงไปที่ตัว จากนั้นก็จุดไฟเผา หลังจากยืนดูผลงานจนแน่ใจแล้วว่า ครั้งนี้สามีของเธอเสียชีวิตไปแล้วจริงๆ เธอก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้าน ทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากถูกจับกุม นางเหลียวได้ให้การว่า ทุกอย่างที่เธอทำลงไป เป็นเพราะต้องการจะสั่งสอนสามีเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชีวิตแต่อย่างใด และมันก็เหมือนกับทุกครั้งที่คนร้ายถูกจับกุม เพราะพวกเขามักจะไม่พูดความจริง แต่จะโยนความผิดให้กับคนตายที่พูดไม่ได้ซะทุกครั้ง อย่างไรก็ตาม วิธีการลงมือของเธอและคนร้ายที่เหลือ มันไม่ใช่แค่การให้บทเรียน แต่มันเป็นการตั้งใจที่จะเอาชีวิตซะมากกว่า ในท้ายที่สุด นางเหลียวหนูและชายที่ใช้มีดแทงนายหลิน ก็ถูกศาลตัดสินให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ส่วนคนร้ายที่เหลือได้รับโทษคนละไม่กี่ปี เนื่องจากเป็นเพียงผู้ร่วมลงมือ ปัจจุบันนางเหลียวหนูได้รับการปล่อยตัวออกมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ท่ามกลางความเจ็บปวดของครอบครัวนายหลินนาน ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก และไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปี ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ จนต้องอาศัยธรรมะ เพื่อเยียวยาความเจ็บปวดนี้ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ